ที่นี่เป็นซีดีเปล่า
ก็ขอบอกว่าแบบมันเป็นโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งเลยที่อยู่ในความทรงจำของครูนะครับ ครูทำมา5 ปีปีนี้ปีที่6ตบได้ตบได้ตบได้ มัน ไม่ได้เป็นเพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งที่ดึงให้โชว์นี้มันดูดี แต่ว่ามันเป็น หลายๆส่วนที่มาประกอบกัน เพลงของทุกคนมีความเด่นชัดและมีเสน่ห์มีคุณค่าในของตัวเองทุกคน ถ้าเอาเพลงใดเพลงหนึ่งมาโชว์อย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่มีพลังเท่านี้หรอก แล้วก็ด้วยความจริงใจที่เรารู้สึกมอบให้กับไมเคิลแจ็คสันแล้วก็คนดูที่รักด้วยมันเหมือนเราอยู่ในบรรยากาศเดียวกันน่ะ แล้วเราก็สามารถทำได้สำเร็จคือมันไม่ใช่แค่เรื่องโชว์อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของจิตใจของธีมของอันนี้ด้วยคนที่รักไมเคิลแจ็คสันมาดูคอนเสิร์ตนี้คิดว่าก็มีความสุขทุกคน แล้ว งานที่ออกมาอย่างที่ครูบอกว่าไม่ต้องมีใครเสียใจเลยว่าตัวเองโชว์ไม่ดีเลยเพราะทีนะครับ โชว์ของทีก็เป็นโชว์ที่ดีนะครับคือถ้าไม่มีโชว์นี้เนี่ย มันจะไม่สามารถทำให้องค์รวมเนี่ยมันสมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะครับ แล้วมันมาได้เนี่ยมันไม่ได้มาเพราะความฟลุกอย่างที่ครูบอก สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย10 วันที่ผ่านมาตั้งแต่เรารับโจทย์กันวันพุธครู รับรู้ได้ถึงความตั้งใจความเครียด แล้วก็รับรู้ได้ถึงพลังใจที่ต้องการฝ่าฟันอุปสรรคทั้งเรื่องที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่เคยได้ฟังมาก่อนไม่คุ้นเลยไม่เคยเต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเยอะอ่ะครูเข้าใจสำหรับเด็กมันเยอะจริงๆแล้วพอมันออกมาดีเนี่ย เราก็จะรู้สึกเองอ่ะว่า มันอิ่มใจอย่างเงี้ย แล้วผมไม่ได้เห็นแค่เด็กๆที่อาทิตย์นี้ที่ผ่านมา ที่ตั้งใจที่ทุ่มเทครูทุกคน
ใช่ครูตอบน้ำตาแตกกันหมดตลอดเวลา
ครูทุกคนครู
ทุกคน
ทุกคลาส มาก มากจริงๆแล้วก็
ครูรักไปก่อน
ตื้นตันแทนครูคือเข้าใจอารมณ์ที่แบบ ปีนี้ผมไม่ได้สอนแบบละเอียดที่เหมือนที่เคยทำแต่ผมเข้าใจครูทุกคนที่กำลังทำอยู่แล้วผมรู้ว่าครูตั้งใจแค่ไหนครู เหนื่อยแค่ไหนครูห่วงใย และเครียดที่สุดเหมือนกัน สำหรับสัปดาห์นี้แบบ ครูไม่เคยเห็นครูบีแบบฟังลูกศิษย์ร้องเพลงผิดคำหนึ่งแล้วร้องไห้เขาตั้งเขาแค่ไหนเขาโอ้โหเขาสุดๆอ่ะ ทุกคนนะไม่ใช่แค่ครูบีคนเดียวทุกคนครูกบครูแก๊ปทุกคนทุกคลาสเลยครู สัมผัสได้รับรู้ได้ถึงความที่เขาแบบ พร้อมที่จะประคับประคองเราพร้อมที่จะให้กำลังใจเราพร้อมที่จะให้อภัยเราทุกเรื่องอ่ะ เพื่อให้ได้โชว์ที่ดีเพื่อให้ได้เด็กที่ ที่มีคุณภาพนะครับ คือถ้าเราสอนใครแล้วเขาเก่ง เราก็มีความสุข ไม่ใช่ว่าเราต้องการจะพิสูจน์ตัวเองว่า เราเก่งเราถึงทำเด็กได้เก่งนะแต่ว่า เวลาที่เราทุ่มเทเต็มที่เนี่ย แล้วพอมันออกมาแบบนี้ ไม่มีอะไรแย่เลยเนี่ย มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบ มัน นะ
ยินดียินดี
เสียดายที่
คุณแกไม่ได้
<coughs> ที่ครูแก๊ปกับครูปุ้มไม่ได้อยู่ ในบรรยากาศคือมันทั้งหมดทั้งมวลเลยครับตั้งแต่โชว์ตั้งแต่ทุกคนออกมาร้องตั้งแต่คนดูที่ชื่นชอบตั้งแต่คำชมของ commentator จนโชว์จบ แล้วไม่ต้องออกด้วยเนี่ย มันยิ่งแบบ มันยิ่งเยอะมันยิ่งแบบ เต็มอ่ะ แบบ ก็อยากจะให้ทุกคนรับรู้ไว้ด้วยว่า ทุกอย่างที่มันได้มามันไม่ได้ได้มาง่ายๆเลยสักเรื่องเดียว นะครับแล้วก็ขอบคุณครู ทุกคนทุกคลาสด้วยผม
ขอบคุณมากนะครับคุณครูทุกคนเลย
รู้สึก ดีแทนนักเรียนด้วยครับ
ขอบคุณครูรักแทนด้วยนะ ไม่ได้ศูนย์รวมจิตใจอย่างงี้
ขอตบมือให้ ขอตบมือให้กับครูทุกคนทุกคลาสด้วย
เสียดายไม่มีภาพให้เห็นตอนที่พอรู้ว่าอยู่กันหมดอ่ะครูกอดคอกันร้องไห้เลย เหมือนอยู่ด้วย แต่แบบมันเป็นความรู้สึกที่ดีใจแทนแล้วก็ ทุกครูรู้สึกดีมากไม่เคยรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันขนาดเนี้ย
อืม อืม
จริงๆนะเพราะว่าเพราะครั้งนี้เพราะเด็กๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบ happy กันมากครูแก๊ปก็ร้องเพลงไปตีไปแล้วก็ดูทีวีอะ
ร้องเพลงตีโทรทัศน์ดูทีวี
อะไรเงี้ย
ทำงานอย่างไม่มีสมาธิ กำลังจะโดนเขาหักเงินเดือนอยู่เนี่ย นะครับก็ขอบคุณครูทุกคนคือวันนั้นเนี่ยผมยังไม่มีโอกาสได้พูดความรู้สึกกับครูทุกคนอะไรเงี้ยคือได้แต่แบบวิ่งไปแล้วก็ตีมือทุกคนทุกคนทุกคนกอดทุกคนกอดทุกคนแล้วก็พยายามจะใช้เวลานั้นนะบอกให้เขารู้ว่าแบบผมดีใจด้วยนะผมขอบคุณกับทุกคนนะ ผมรู้สึกทั้งอารมณ์ทั้งฝ่ายเด็กแล้วผมก็รู้สึกอารมณ์ของ ฝ่ายครูอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็หวังว่า เราเข้าใจแล้วล่ะครูเชื่อว่าเรารู้แล้วล่ะว่าต้องทำยังไงมันถึงจะได้แบบเนี้ย จำวิธีการทำแล้ว จำทางไปให้แม่นๆแล้วเราก็จะไปถึงเป้าหมายทุกครั้งที่เราไปนะครับ โจทย์เพลงใหม่มาแล้ว แล้วก็เป็นเพลงที่แต่ยังไงครูก็มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเราผ่านวีคไมเคิลแจ็คสันแล้วเจออะไรเราก็สู้ได้อะ ครูมั่นใจ ป่ะเราจะไปแจกกันที่ห้อง Voice ครับ
พี่แม็กหนูว่าไปแอบฝึกมาแหละ
อะไรครับท่านี้เหรอถามจริง
ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้ฝึก
เออแว่นนั้นเดี๋ยวหายทุกที
อ่ะ
ลงไปกับน้องกันเลย
อันนี้มัน
ตอนนี้มัน
ต้องทิ้งขยะ
รีบเข้าห้องน้ำก่อน
หนูแอบไปฝึกมา ฝึกมามาก นี่มันขำขนาดนั้นเลยเหรอ
อิดของเยอะเลย
มันเป็นอาการดีใจเกินเหตุ
ฉี่เดี๋ยวตามไป
ต้องมาดูกันแล้วทำไมหน้ามืดเป็นลม ดูดเดิดเลยเนี่ย มันเหนื่อยด้วยอั้นมากก็จะเป็นได้
ว่าขำหนู
เอ็นค่ะ
นั่งเลยพี่
วิกนี้เหนื่อยสุดเลยเพราะว่าครูร้องไห้ทุกคน ร้องเสร็จปวดหัวโอ้ เดี๋ยวหลังให้ครูแก๊ปร้องแทนนะพี่หยุดร้อง นี่ไหม ร้องแทน
ผมยากพี่
นะ
พี่ปอยพี่ปอย
พี่บอยพี่บีมาก่อนเลย
พี่ปอยพี่บีกั้นไว้อยู่ ผมยากหน่อย ผมยากหน่อยผมอึ๊บไปอยู่อึ๊บกั้น
เด็กๆเด็กๆอันนี้ไม่ใช้แล้วไว้อย่างนี้เหรอ
ซีดีเรียงให้เรียบร้อย
เก็บแล้วก็ไปวางไว้สักจุ่มที่หนึ่งไหม
ขอคริสตัลหน่อย